สิบ อันดับสายอาชีพสุดโกงในเกมจะมีอาชีพไหนกันบ้าง เรามารับชมกันเลยครับ อันดับที่ สิบ นะครับผมได้แก่เทควันโดนั่นเองนะครับผมสามารถลง พี วี พี ได้นะครับ ลงดันได้นะครับผม พี วี พี เนี่ยอยู่ที่ สอง ดาวนะครับ ลงดันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ดาวนะครับผมคะแนนรวมอยู่ทั้งหมดที่ สาม คะแนนนั่นเองนะครับสำหรับเทควันโดนะฮะอันดับที่ เก้า นะครับผมได้แก่ ดี ที เอ็กซ์ นะครับผมหรือว่า ดี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับสามารถลง พี วี พี ได้นะครับ ลง war ได้นะครับผมคะแนน พี วี พี นะครับอยู่ที่ สอง ดาวนะครับผมลง war สามารถอยู่ที่ หนึ่ง ดาวเท่านั้นเองนะครับผมคะแนนรวมของ ดี ที เอ็กซ์ ทั้งหมดอยู่ที่ สาม คะแนนนั่นเองนะครับ อันดับที่ แปด ครับผมได้แก่กังฟูนั่นเองนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่มันมีอาชีพนี้ด้วยเหรอจริง ๆ คือมีนะครับ แต่ไม่ค่อยมีใครเล่นนะครับกังฟูนะครับผมสามารถลง พี วี พี ได้นะครับ ลง war ได้นะครับผม พี วี พี อยู่ที่ สาม ดาวนะครับ ลง war นะครับอยู่ที่ หนึ่ง ดาวนั่นเองนะครับ ไม่ค่อยมีใครเอาไปลงนะครับ คะแนนรวมทั้งหมดอยู่ที่ สี่ คะแนนนั่นเองนะครับ อันดับที่ เจ็ด นะครับผมได้แก่มวยไทยนั่นเองนะครับผมสามารถลง พี วี พี ได้นะครับ ลง war ได้นะครับผม พี วี พี เนี่ยอยู่ที่ สาม ดาวเลยนะครับผมลง war นะครับก็อยู่ที่ หนึ่ง ดาวนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครที่จะเอาไปลง war เท่าไหร่นะครับผมส่วนใหญ่เขาจะเล่นแต่ พี วี พี กันนะครับ พี วี พี เนี่ยคือถือว่าเทพเลยนะครับผมสำหรับมวยไทยนะครับอยู่อันดับที่ เจ็ด นะครับผมคะแนนรวมอยู่ที่ สี่ คะแนนเท่านั้นนะครับผมอันดับที่ หก นะครับผมได้แก่แซมโบนั่นเองนะครับผมแซมโบเนี่ยสามารถลง พี วี พี ได้นะครับลงดันได้นะครับลง war ได้นะครับสามารถลงได้ทั้งหมด สาม แบบเลยนะครับ พี วี พี อยู่ที่ สอง ดาวนะครับลงดันอยู่ที่ สอง ดาวนะครับลง war อยู่ที่ สอง ดาวนั่นเองนะครับเพราะว่า skill ของเขาเนี่ยสามารถติด stun ได้นะครับผมก็เลยสามารถเอาไปลง war ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครเอาลง war กันนะครับผมคะแนนรวมของแซมโบนะครับอยู่ที่ หก คะแนนนั่นเองนะครับอันดับที่ ห้า ครับผมได้แก่จูโดนั่นเองนะครับผมสามารถลง พี วี พี ได้นะครับลงดันได้นะครับลง war ได้นะครับผม พี วี พี อยู่ที่ สอง ดาวนะครับลงดันอยู่ที่ สอง ดาวนะครับลง war อยู่ที่ สอง ดาวนะครับอ่าส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยจะมีใครเอาลง war เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าจะเอาลงดันเน้นลงดันมากกว่านะครับผมคะแนนรวมของจูโดอยู่ที่ หก คะแนนนะครับผมตามนี้เลยแล้วกันนะฮะอันดับที่ สี่ นะครับผมใครๆก็รู้จักนะครับอาชีพนินจานั่นเองนะครับผมสามารถลง พี วี พี ได้นะครับลงดันได้นะครับลง war ได้นะครับผม พี วี พี เนี่ยค่อนข้างที่จะมีคนลงเยอะมากพอสมควรนะครับก็เลยได้ถึง สี่ ดาวเลยทีเดียวนะครับลงดันก็เหมือนกันนะครับลงดันได้ถึง สาม ดาวเลยทีเดียวนะครับส่วนลง war เนี่ยโคตร top form เลยครับผมลง war เนี่ยอยู่ที่ ห้า ดาวเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าคนเอาไปลง war เยอะมากๆ skill ของเขาค่อนข้างที่จะโกงแล้วก็ damage แรงมากๆเลยนะครับคะแนนรวมของนินจานะครับอยู่ที่ สิบสอง คะแนนเลยทีเดียวนะครับผมเลยติดอันดับที่ สี่ ของเรานะครับอันดับที่ สาม นะครับใครๆก็รู้จักกันดีนะครับนั่นก็คือแฮกกิโดนะครับอาชีพสายฟรีเลยนะครับผมลง พี วี พี ได้นะครับลงดันได้นะครับลง war ได้นะครับลง พี วี พี เนี่ยอยู่ที่ สี่ ดาวนะครับลงดันเนี่ยอยู่ที่ สี่ ดาวนะครับลง war เนี่ยอยู่ที่ สี่ ดาวนะครับค่อนข้างที่จะเป็นกราฟขา balance กันทั้งทั้งหมดเลยนะครับผมลงได้ทั้งหมด สาม แบบเลยนะครับ balance กัน สี่สี่สี่ นั่นเองนะครับรวมคะแนนของแฮปกิโดแล้วนะครับอยู่ที่ สิบสอง คะแนนนะครับผมค่อนข้างที่จะดี perfect เลยทีเดียวนะครับสำหรับสายฟรีต้องแฮปกิโดเท่านั้นนะครับผมอันดับที่สองนะครับผมใครๆก็รู้จักอีกเช่นเคยครับนั่นก็คืออาชีพซูโม่นั่นเองนะครับผมสามารถลง พี วี พี ได้นะครับลงดันได้นะครับลง war ได้นะครับผมลง พี วี พี นะครับอยู่ที่สี่ดาวนะครับลงดันอยู่ที่สี่ดาวนะครับลง war เนี่ยทั้งหมดห้าดาวเลยนะครับผมเพราะว่า top form มากๆคนเล่นเยอะมากๆเลยนะครับผมพอๆกันกับแฮปกิโดแล้วก็อ่านินจาเลยนะครับผมพอๆกันเลยนะฮะ ก็นะครับสายซูโม่เนี่ยไม่มีอะไรมากนะนอกจากลงดีกระทืบอย่างเดียวนะครับผมคะแนนของซูโม่นะครับอยู่ที่ สิบสาม คะแนนนั่นเองนะครับเลยมาติดอันดับที่สองของเรานะครับอันดับที่หนึ่งของยุคนี้นะครับต้องมอบให้แก่ซิสเทมาจริงๆครับเพราะว่าซิสเทมานะครับเป็นอาชีพที่ดีมากๆเลยนะครับได้ทั้งหมดสามารถลง พี วี พี ได้นะครับลงดันได้นะครับลง war ได้นะครับลง พี วี พี เนี่ยอยู่ทั้งหมดห้าดาวเลยนะครับผมลงดันนะครับผมอยู่ที่สี่ดาวนะครับลง war นะครับอยู่ที่ห้าดาวเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะเป็นสายที่จะโดดใน พี วี พี แล้วก็ลง war เป็นที่สุดเลยนะครับคนเล่นเยอะมากๆเลยนะครับซิสเทมมานะครับผมคะแนนรวมของซิสเทมมาอยู่ทั้งหมดสิบสี่คะแนนนั่นเองนะครับผมก็เลยอยู่จัดอันดับที่หนึ่งของเรานั่นเองนะครับอ่ะยังไงก็ขอบคุณสำหรับการเข้ารับชมกันด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้กันด้วยนะครับผมในการจัดอันดับพวกนี้นะครับผมเป็นความคิดส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะครับยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดว่าไม่ถูกใจสำหรับใครหลายๆคนนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้กันด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ขอกราบลาเพียงเท่านี้แหละครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยนะครับเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ